เชียงราย
เป็นยังไงมั่ง
ปรากฏว่าได้เกิดภาพเหตุการณ์นะครับที่น่ากลัวมาก
คือ
เพราะว่าอะไรครับ ดินนี่นะ
นี่อุ้ย
มาจากภูเขานี่ครับเป็นภาพนี้น่ากลัวไหมครับดูท่านผู้ชมดูภาพข่าวกันแล้วกันครับ
โอ้ย โอ้ รถก็ไปบ้านก็แทบจะไม่
ครับน่ากลัวไหมครับ สูงทางนั้นไหมคุณเดชา
โอ้ยซุงเข้าบ้านนี่บ้านร้าวเลยนะคะเนี่ย
ครับ นี่ครับโอ้โห ปรากฏว่าเป็นไงครับบ้านพี่น้องประชาชนอยู่ตรงนั้นแหละครับ รถปิกอัพนะครับต้องไหลตามแล้วเป็นยังไงครับ มาจากที่สูงเลยแดงเชี่ยวกราก
อุ้ย
เราเห็นภาพที่แม่สายข่าวก่อนโน้นใช่ไหมครับก็น่ากลัวแต่คราวนี้ที่หมู่ที่8บ้านห้วยหินลาดใหม่นะครับที่ตำบลบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ก็ได้เกิดเหตุแบบนี้แหละครับเมื่อวานนี้จนเป็นข่าวที่บอกว่าโหสร้างความตื่นเต้นให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายอย่างมาก
นั่นรถ
แล้วเช้าวันนี้น้ำยังไปไม่ไหนหมดนะคุณเนชายังอยู่นะ
ค่ะ ใช่ยังอยู่แล้วเมื่อกี้มันไม่ได้มาแต่น้ำคุณสุวิทย์ก็เห็นมาทั้งโคลนทั้งซุงทั้งเศษไม้ค่ะก็ลงไปพื้นที่ด้านล่างอยู่ในเมืองด้วยทำให้น้ำยังท่วมสูงซุงโคลนก็ยังอยู่ตรงนั้นค่ะต้องอพยพกันกลางดึกเลยเมื่อคืนนี้ที่เวียงป่าเป้านะคะพอน้ำเข้าไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นโรงเรียนประจำนักเรียนเกือบ100
ครับ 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 อ่า ครับ อ่า
คนนะคะอยู่ไม่ได้ค่ะจะต้องอพยพอย่างเร่งด่วนเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังไปช่วยกันนะคะ90
ครับ
กว่าคนออกไปที่พักอาศัยชั่วคราวก่อนเป็นนักเรียนจากโรงเรียนนุชนาถซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอะค่ะสภาพคือไม่เหลือจะเป็นโรงเรียนแล้วต้องออกกันไปก่อนนะคะเพราะว่ายังเป็นอย่างนี้เลยอะค่ะเป็นทะเลโคลนไปทั้งหมดเลยผู้ปกครองก็ต้องรีบไปรับลูกๆกลับบ้านตอนเช้านะคะแต่ถึงบ้านก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดีอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่เชียงรายหนักมากจริงๆนะคะทั้งน้ำท่วมทั้งโคลนนี่ที่สำนักงานเทศบาลก็มาแล้วนะคะเนี่ยน้ำอยู่หน้าสำนักงานเลยค่ะ
โอ้ยครับ ครับ โอ้
และอย่างที่บอกนะคะว่าเชียงรายปีนี้แปลกจริงๆมาโคลนเต็มเมืองด้วยนะคะแล้วก็หลากหลายพื้นที่พอโคลนไปอุดที่ระบบระบายน้ำแล้วมาอีกมันก็ท่วมอีกท่วมเร็ว้ค่ะเพราะมันระบายไปไม่ได้โอ้น่ะหน้าตู้
ยครับ โอ ครับ
ATM ก็กดไม่ได้แล้วคุณสุวิทย์นี่รถ้ก็เข้าไปครึ่งล้อแล้วนะคะ
ครับโอ อ่า
ณตอนนี้ค่ะทั้งถนนทั้งสะพานถูกตัดขาดหลายสายถนนหลักเนี่ยแทบจะเป็นอัมพาตไปเกือบหมดเลยนะคะเพราะว่านี่คือสภาพที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนและตอนนี้ร่องมรสุมก็ยังมาซ้ำอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่มีพายุเข้ามาแต่ยังหนักกว่าตอนที่มีพายุซูริกอีกอะ
โอ้โห ดูสิน่ากลัวขนาดเนี้ยคุณ อ๋อ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะณตอนนี้ค่ะ
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่าย3 โมง